สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สำหรับคนที่รักอาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพามาดูงัวผมนะครับ ดังไฟให้งัวกลางคืนไล่ยุงครับทุกคน นะครับหลอดไฟไล่ยุงของผมนะครับได้ใส่หนึ่งสองสาม สี่ห้า ทั้งหมดห้าหลอดเด้อครับ ห้าหลอดก็ยัง ไล่ยุงบ่ได้นะครับแต่ว่าก็ดีกว่าบ่เปิดนะครับนี่ครับ ผมใส่โซลาร์เซลล์สองอันนะครับ ใส่ไฟฟ้า สามหลอดนะครับ ความสว่างนะครับผมคิดว่าสู้ไฟฟ้าไปครับไฟฟ้าสว่างกว่าไล่ยุงได้ดีกว่านะครับความสว่าง แต่ว่าก็ดีกว่า บ่ดังไฟครับหน้าฝนครับยุงหลาย นะครับ นี่ครับ เอาเฟืองให้มันกินนะครับเลี้ยงไว้ เอา ขี้งัวครับ นี่ครับหรือว่ามูลสัตว์นะครับนี่ครับ ขี้งัวเป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยนะครับนี่ครับใส่หน้าเขาใส่ต้นไม้นะครับ ไผ่ปลูกดอกไม้ใส่ต้นกล้วยใส่อะไรอย่างครับ นี่เป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยนะครับความสำหรับความคิดของผมนะครับ ประหยัดเงิน ไปหลายเท่านะครับ ยางหน้าเขาผมนะครับผมใช้ปุ๋ยขี้งัวนะครับทุกคน นี่ครับ ใครยังบ่ใส่ก็รีบเอาไปใส่นะครับใส่วันเล็กวันละน้อยนะครับ นี่ครับ เหลืองัวอยู่สามตัวนะครับ จากปัจจุบัน ตะกี้นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปนะครับ มีอยู่สี่ตัวนะครับ ผมขายออกไปแล้วนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับทำงานนะครับงานหลายนะครับหลายอย่างนะครับ บ่ค่อยมีเวลา ตัดหญ้าให้มันกินนะครับสามตัวกับพ่อแห้งแล้วครับนี่ครับ ครับบ่ให้มันกินหญ้าหลายนะครับให้กินเป็นเวลานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็จะอ้วนของมันเองนะครับ กลางคืนครับมา ดู งัวนะครับ เพื่อมีขี้เข็บตะขาบนะครับ กัดมันนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ นี่ครับฝนบ่ตกครับฝนไม่ตก หลายวันแล้วครับ แดดร้อนสุดยอดนะครับ นี่ครับ การเลี้ยงงัวนะครับช่วงนี้งัวถูกนะครับกำไรก็หน่อย คือจะบ่ได้นะครับ ถูกนะครับ ถูกก็ เลี้ยงไว้ขายตามถูกครับ จะเลี้ยงหลายตัวนะครับ เลี้ยงไว้ซ้ำ แรงเขามีครับซ้ำ แรงเขามีซ้ำไรเขาก็เลี้ยงซ้ำนั่นนะครับนี่ครับ มันก็เลี้ยงไว้ ไว้เบิ้งนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกคน เลี้ยงหลายอย่างครับ ผมเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ของผมนะครับทำงานกับของเก่านะครับ เครื่องใส่ฝาเก่า ต้องแบ่งแบ่งเวลานะครับ ทำหลายอย่างครับ ทุกคนนี่ครับ ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์ปลาสวยงามอยู่นะครับนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับนี่ครับ